กดอัดแล้วก็เดินผ่านเลยค่ะ เอางี้ตอนนี้ของจะหมดแล้ว แต่ ถ่ายรูปไหวไหม เอาละค่ะ จะหมดแล้วนะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะวันนี้ของที่เราเตรียมมาจะหมดแล้วนะคะ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ข้างหลังอย่าดันนะคะ ระวังนะคะเดี๋ยวล้มเดี๋ยวข้างหน้าล้มนะ เดี๋ยวขอจัดการแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ รู้ว่าทุกคนอยากเจอนักแสดงเนาะถ่ายรูปก็ยังดี นักแสดงของเราวันนี้ก็ใจสู้จริงๆนะ ใครวนสองรอบจะโดนหยิกนะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะขอกราบขออภัยด้วยสำหรับแฟนๆที่ไม่ได้รับของไปนะคะขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่น่ารักมากๆนะคะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็ฝากละคร